คุณราศีตุลครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านศิวเทพนะครับขอท่านศิวเทพผู้มีบุญญาบารมีและมีอิทธิฤทธิ์มากมายเนี่ยนะครับขอท่านศิวเทพช่วยเปิดดวงชะตาของคุณราศีตุลนะครับให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับคุณราศีตุลก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับสนใจใช้บริการผมนะครับก็สามารถติดต่อได้ตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับโอเคคุณราศีตุลไปดูดวงชะตาคุณในเดือนมิถุนายน 2567 กันเลยนะครับเริ่มต้นกันแต่เรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับตอนนี้หน้าที่การงานคุณนะครับเหมือนยืนอยู่ทางสองแพร่งนะครับจะไปซ้ายดีไปขวาดีนะครับคือจะอยู่ที่เก่าที่ปัจจุบันดีหรือไปหางานใหม่นะครับก็ต้องบอกนะครับอยู่ที่เก่านะครับก็เจอสภาพเดิมๆนะครับถูกเอารัดเอาเปรียบงานการที่มันควรจะเป็นงานกลุ่มเนาะงานกลุ่มที่ทำด้วยการช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับดูเหมือนนะครับคุณแบบโดนเอาเปรียบนะครับเพื่อนฝูงคุณนะครับเจ้านายคุณลูกน้องคุณเห็นคุณเป็นควายครับใช้คำนี้นะเห็นคุณเป็นควายนะครับปล่อยให้คุณทำงานไปเรื่อยๆนะครับเขาก็ไปนั่งสบายๆชิลๆบางคนก็หลบไปนอนนะครับต้องบอกนะครับโอ้โห หนักหนาสาหัสเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับ ถ้าคุณกำลังพิจารณาเรื่องงานใหม่นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะ แนะนำนะครับถือเป็นการแนะนำนะครับไม่ได้ชี้ทางนะครับแนะนำนะครับงานใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรนะครับอยู่งานเก่านี่นะครับคุณเป็น2เหรียญเนี่ยนะครับ แต่ถ้าไปงานใหม่นี่นะครับมันจะเป็นนี่นะครับ นี่นะครับเป็น1ถ้วยขึ้นมานะครับหมายความว่ายังไงครับ1ถ้วยจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็นี่นะครับมีนี่ด้วยนะครับมีไพ่พระสังฆราชขึ้นนะครับก็คุณจะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้การสนับสนุนกับคุณนะครับในที่ทำงานใหม่นะในที่ทำงานใหม่นะและสุดท้ายนะครับคุณจะกลายเป็นนี่เลยนะครับพระราชินีถือไม้เท้าครับหมายความว่าไงนะครับอย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำเฉยนะครับไปที่ใหม่นะครับการงานเจริญก้าวหน้ามากๆนะครับแนะนำนะครับอยู่ที่เดิมก็สภาพเดิมๆอ่ะมันไม่มีอะไรมั่นคงนะอย่าไปคิดว่าอยู่ต่อไปมันก็ยังมั่นคงนะครับ อย่าไปเสี่ยงกับภายภาคหน้าผมว่างานนี้เสี่ยงกับภายภาคหน้าดูแล้วคุณจะเจริญมากกว่านะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับอย่างที่ชูไพ่คุณดูนะครับว่าคุณเนี่ยมี2เหรียญทำงานที่เดิมมี2เหรียญ2เหรียญมันหมายความว่ายังไงนะครับอยู่แบบเข้าเงินเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวาไม่มีเงินเก็บเลยนะครับเผลอๆต้องกู้หนี้ยืมสินด้วยเพียงแต่2เหรียญเนี่ยนะครับมันดีอย่างคืออะไรนะครับคือไอ้กู้หนี้ยืมสินเนี่ยมันเป็นกู้หนี้ในระบบนะครับคุณก็ถือว่าคุณมีเครดิตดีนะครับไปขอยืมใครไปขอยืมสถาบันการเงินก็ยังได้ยืมอยู่นะครับก็ยังโชคดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าคุณอยู่ที่เก่ามันก็สภาพเก่าๆเดิมๆไอ้เคยที่จนอยู่ก็จนต่อไปนะครับแต่ไปที่ใหม่นะครับไปเสี่ยงนะครับที่ใหม่เนี่ยครับคุณมีโอกาสนะครับมี1ถ้วยมีโอกาสเป็นพระราชินี ถือไม้เท้านะครับเพราะว่าที่ใหม่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณอยู่นะครับผมแนะนำนะครับแล้วก็ อยากลองดูนะครับแต่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยอยู่ที่เก่ามันก็ดีอยู่แล้วจะไปเสี่ยงทำไมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่คำแนะนำนะครับอ่ะ การเงินไปแล้วการงานไปแล้วเดี๋ยวจะไปดูความรักนะขอเบรกตรงนี้นิดนึงนะครับประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนะครับอย่างที่บอกนะครับผมเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพนะครับให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆในเขตกรุงเทพมหานครนะครับถ้าคุณขายบ้านเองก็แล้วนะครับใช้นายหน้าหลายคนแล้วขายไม่ได้นะครับลองให้โอกาสผมนะครับช่วยคุณขายบ้านนะครับเผื่อผมจะประสบความสำเร็จในการช่วยคุณขายครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับโดยความรักคนโสดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนะครับเดือนนี้ดูเหมือนคุณก็วุ่น เขาคู่สมรสคุณก็วุ่นนะครับดูแล้ว มันดูเหมือนจากหน้าไพ่มันต่างคนต่างอยู่ยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าดูแล้วไพ่ที่ขึ้นมามันเป็นไพ่ดีเพียงแต่ว่าต่างคนต่างอยู่ก็หมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณก็มีฝันของคุณนะที่จะไปเขาก็มีฝันของเขาที่ไปนะครับดูแล้วมันไม่ใช่เวลาเจอกันก็ไม่เป็นไรนะครับแยกกันอยู่สักพักหนึ่งก็ไม่ดีก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรบางทีมันอาจจะแบบ สร้างความคิดถึงสร้างความโหยหาให้กับกันบ้างนะครับเห็นหน้ากันทุกวันมันก็เบื่อเหม็นขี้ฟันนะครับลองห่างกันสักพักก็ดีเหมือนกันนะครับส่วนความรักคนโสดผมอยากจะเตือนนะคุณนะ การงานดีถ้าไปเปลี่ยนที่ใหม่การงานดีก็มีโอกาสจะเจอใครสักคนนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับอย่าเผลอจิตเผลอใจไปนะครับให้ดูให้ดีนะครับเพราะว่าดูไง คือคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับดูแล้วเขาก็ไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์อะไรกับคุณมากมายเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าถามว่ามันหลอกไหมมันก็มีแนวโน้มจะหลอกลวงคุณเนี่ยเพียงแต่ว่ามันดีอย่างนะดูจากหน้าไพ่มันไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์ไม่ได้มีเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพียงแต่ว่าถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีคุณต้องระวังนะมันไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์แต่มันอาจจะประสงค์ต่อเนื้อต่อตัวคุณด้วยนะครับและดูเหมือนนะครับคนที่เข้ามาในเดือนนี้ไม่จริงใจนะครับดังนั้นเจอใครในเดือนนี้ที่ต้องตาต้องใจพิจารณาให้ดีก่อนครับ สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์3ชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับ3ชั้น4ห้องนอน4ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็24ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็180ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้าง6เมตรเลยนะครับจอดรถได้2คันนะครับสภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับรปภ.เนี่ยนะครับ24ชั่วโมงเลยนะครับมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับแถมมีนะครับรอบหมู่บ้านเลยนะครับมี CCTV รอบหมู่บ้านเลยนะครับตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับติดถนนใหญ่ นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับ จะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับ ตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับ แล้วตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับ ก็เป็นเซเว่นนะครับ แล้วเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับ สนใจนะครับ ดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ และย้ำนิดนึงนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ